ยินดีชีสเค้กเราอยากกินในรสที่เราชอบ เราทำชีสเค้กแล้วเราชอบกินชีสเค้กวันแรกนี่คิดในใจว่าไม่เป็นไรถ้าขายไม่หมดกินเองหนูก็คิดอย่างนี้ว่าทำในสิ่งที่ชอบ คือเราอะพยายามทำของไม่แพงแต่เราพยายามใช้ของที่มีคุณภาพ อย่างตัวฐานขนมของเราอะเราก็ใช้เนยแท้ชีสเค้กอะเราก็ใช้ครีมชีสครีมชีสแองเกอร์ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะมีแบบว่าขายได้หรอในราคานี้ 45 บาท เราจะบอกว่าเราวางแผนว่าเราอยากได้กำไรต่อชิ้นน้อย แต่ขายจำนวนที่เยอะให้ลูกค้าหลาย ๆ กลุ่มเข้าถึงเราได้ ณวันนี้ที่ขายนะคะก็จะมีแอปเปิลเขียวบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่คาราเมลนูเทลล่ากล้วย แล้วก็ original ค่ะ ผลไม้เนี่ยทั้ง3เนี่ยมันอาจจะมีความคล้ายกันคือเปรี้ยวหวาน แต่กลิ่นที่ความหอมของแต่ละอันน่ะมันแตกต่างกัน ตอนนี้ที่ขายที่สุดน่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ค่ะ คนจะชอบกินบลูเบอร์รี่ ก็จะแบ่งเป็นโซนหวานก็จะมีคาราเมลกับนูเทลล่ากล้วย คาราเมลเนี่ยความหวานของคาราเมลเนี่ยมันไปช่วยดันให้ชีสเค้กอ่ะให้ตัวชีสเค้กรู้สึกเด่นขึ้นอร่อยขึ้น แล้วต่อไปก็จะเป็นนูเทลล่ากล้วยออกหวานอยู่แล้ว แล้วก็ผสมกล้วยออกไปความหอมของกล้วยเข้าไปทุกวันนี้หนูทำกันแค่2คน ก็เลยได้แค่ประมาณ 200กว่าชิ้นฝากร้านยินดีชีสเค้กร้านตั้งอยู่ถนนกายสิทธิ์เริ่มจากบัตรคิว4โมงเริ่มตั้งขาย6โมงปิดนี่คือแล้วแต่จะหมดค่ะบางวันก็อาจจะทุ่มครึ่งบางวันก็2ทุ่มณตอนนี้ไม่มีวันหยุดถ้าชอบก็กลับมาซ้ำถ้าไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ